สวัสดีครับวันนี้ก็มากับเมนูหาทานยากนะครับต้มแซ่บหางหมูกับข้าวชั้นดีกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นหางหมูที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับใช้ใบมีดโกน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 ออกให้หมดเลยนะครับไปล้างน้ำเกลือน้ำสะอาด ให้สะอาดเลยนะครับผม3หางครับผมอันนี้ประมาณสักโล2โล3นี่แหละครับน้ำหนัก สับเป็นชิ้นตามใจชอบเลยนะครับ หางหมูที่ได้มาวันนี้ก็เนื้อไม่เยอะมากนะครับ ไม่เหมือนเกรดตัวที่เอาไปทำหางหมูอบโอ่งนะครับผม แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับอร่อย ส่วนใหญ่ตามร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีขายนะครับ นานๆทีจะเจอนะครับผม ต้มแซ่บหางหมู เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยครับ ใช้ตะไคร้ 4-5 ต้นก็ได้ครับผม วันนี้ผมจะต้มเปื่อยนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครต้มนานตุ๋นนานนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ใส่ทีหลังก็ได้นะครับผม ต้มให้สุกประมาณหนึ่งค่อยใส่ก็ได้ครับ ข่าประมาณสักแง่งหนึ่งนะครับผม ชิ้นใหญ่อยู่นะครับ น้ำประมาณสัก4 ลิตรนะครับ เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับช้อนแกงบ้านเรานี่นะครับผมแล้ว ก็ผงปรุงรสหมูครับสัก1 ส่วน 3ช้อนก็ได้ครับผมตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับผม4ช้อน น้ำที่ใช้ต้มนะครับถ้าใครไม่ชอบเปื่อยก็ลดปริมาณน้ำลงอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อใครอยากต้มสัก 40-50 นาทีนะครับผมส่วนข่าตะไคร้นี้ผมจะแบ่งใส่ประมาณสัก1 ส่วน 3หรือว่าประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม ถ้าเราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเยอะแล้วต้มนานนะครับ นอกจากจะปรุงรสยากแล้วก็ติดขมด้วยนะครับผม ต้มให้สุกประมาณหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทีหลังก็ได้ครับ อันนี้ก็ช้อนฟองออกนะครับ ต้มแซ่บเราจะได้ไม่คาวนะครับผม พอช้อนฟองเสร็จก็รีไฟลงนะครับใช้ไฟอ่อนต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอันนี้จะต้มเปื่อยหน่อยนะครับผมต้มมาได้สักชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมแล้วเราใส่เครื่องลงไปเลยนะครับรากผักชีครับผมข่าตะไคร้ที่เหลือนะครับหอมแดงทุบนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับผม อันนี้ผมใส่ประมาณสัก4ช้อนก่อนนะครับผม แล้วก็ใบมะกรูดครับผม ถ้าใครไม่ชอบเปื่อยมากก็ประมาณสัก 40-50 นาทีก็ได้นะครับผม สำหรับผมหางหมูทานเปื่อยๆนี่อร่อยครับ อันนี้ผมจะใส่เห็ดเพิ่มลงไปนะครับ เห็ดฟางครับผม สัก2ขีดนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะฮะ3ลูกครับผม อันนี้รอเห็ดสุกแป๊บหนึ่งครับได้แล้วครับพริกจินดาแดงครับตำพอหยาบๆครับผมแล้ว ก็นี่ครับหอมรวมชีฝรั่งชีไทยแล้วก็ต้นหอมครับ ผักนี้ใครจะใส่เพิ่มก็ได้นะครับ โหระพากะเพรานี่ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผม แล้วก็ปิดไฟครับ ผงนัวนิดหน่อยครับ ตามใจชอบครับผม มะนาวครับ ใส่ไปประมาณสักเกือบๆ2ลูกนะครับ ของผมมะนาวแป้นลูกเล็กนะฮะแล้วก็พริกทอดครับใส่ตามใจชอบเลยนะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟเลยครับผมนี่ฮะ กับแกล้มชั้นเลิศนะครับ เป็นกับข้าวก็ดีครับผมมาทานด้วยกันครับเนี่ยส่วนนี้ครับอร่อยมาก ต้มเปื่อยๆนี่สุดๆเลยครับ โอเคครับไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ผมรับรองรสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ